สวัสดีครับ ผมโค้ชบอสอัจชัยมาโยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สนามลู่ปั่นเจริญสุขมงคลจิตนะครับ และที่ผมยืนตรงนี้นะครับเป็นสนาม Balance Bike Track ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ มีพื้นที่มากกว่า สี่พัน ตารางเมตรนะครับ แบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันครับสำหรับโซนที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโซนของ Competition Track ครับ สนามนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการแข่งขัน Balance Bike โดยเฉพาะเลยครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะสนามแข่งขันมันต้องยากนะครับ แต่สนามเนี่ยถูกออกแบบมาให้สำหรับน้อง ๆ ที่เริ่มต้นที่จะฝึกการไถโดยเฉพาะครับ ซึ่งเนินเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับกับ Balance Bike แต่ละเนินเนี่ยเราได้ออกแบบมานะครับไม่ให้สูงเกินไป แต่ก็เนินเนี่ยก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับ มั่นใจได้เลยว่าน้องๆเนี่ยสนุกแน่นอนครับที่ได้มาที่นี่ครับ ครับและด้านหลังของผมนะครับคือสนาม Mini Racing Track นะครับสนามนี้นะครับถูกจำลองมาจากนะครับสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing Track ที่ใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับแต่นะครับเราย่อส่วนนะครับให้เล็กลงนะครับและสเกลต่างๆให้เล็กลงสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับที่ไถสนามเอ่อ beginner ของเราจนชำนาญแล้วเนี่ยสามารถนะครับที่จะไปไถที่สนาม Mini Racing Track ของเราได้เลยครับจะมีเนินที่สนุกกว่าแล้วก็ท้าทายมากกว่าครับ เร็ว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  ไถเลยไถเลยมองทางมองทางมองทาง ครับสำหรับสนามสีฟ้าแห่งนี้นะครับเรานะครับต้องขออนุญาตรบกวนผู้ปกครองเนี่ยรบกวนยืนอยู่ข้างๆสนามนะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะครับและตัวของผู้ปกครองเองครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือสนาม Pump and Trail นะครับเป็นไฮไลท์นะครับของที่นี่เลยนะครับข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นทางของ Wood Garden นะครับ และด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือ Timber Trail นะครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยคือโซนของ Pump Track นั่นเองครับ พื้นของเราเนี่ยทำมาจากยางนะครับเนี่ยยางเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมเคาะให้ดู ไม่เจ็บเลยครับ สนามนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับผู้ปกครองนะครับ ยืนรออยู่ด้านนอกนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะครับ และความปลอดภัยของตัวท่านผู้ปกครองเองเช่นกันครับ ครับก็อยากฝากสนามนี้นะครับให้กับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ได้พาน้องๆเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ ที่สำคัญนะครับสนามนี้นะครับฟรีทุกอย่างครับ Balance Bike สกูตเตอร์ หมวกกันน็อก ฟรีทุกอย่างครับสำหรับวันนี้โค้ชบอสต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาปั่นกันเยอะๆนะครับน้องๆ บ๊ายบาย